อุ้ยคูณหา yes สวยนะครับผมมาดิ โอเคครับผมก็สวัสดีพี่น้องอีกเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่ช่อง SK Slot นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ที่เกม นักเตะแข้งทองนะครับ โอเคนะครับผมไปพี่น้องเดี๋ยวขอจะถ่ายเรื่องตัวละครก่อนนะครับผม เอาที่มีละมาวันนี้ก็มีทุนมาที่347 บาทนะครับผม bet เกมมีขั้นต่ำอยู่ที่ bet 5 บาทนะครับสูงสุดจะอยู่ที่ bet 2,000 นะครับผมก็ จะเป็นการแบบยิงจุดโทษหรือเพิ่มหาตัวคูณนั่นเองนะครับผมตัวคูณนี้มีคูณ1คูณ50นะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงโบนัสเกมเนี่ยมันจะมีแบบเป็นคูณ1คูณ100อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าในส่วนน้อยนะที่มันจะได้นะครับ ก็โอเค ทุน300แต่ไปที่ bet 10 บาทแล้วกัน ก็วิธีการเล่นนะครับผมให้เรากดแตะไว้นะครับผมให้เราดูลูกศรนะ ว่าเราจะได้มุมไหนเราก็กด ปล่อยอย่างนี้เลยนะครับผม สวยคูณ 1.25 12 บาทนะครับผมเบ็ด10 บาทนะกำไร2 บาท50 ตังค์นะครับผมโอ้โหเกินวะนะครับผม มาย่ำต่อแล้วครับผมบัดเดี๋ยว ยังไงคูณ 1.5 อีกคือกันนะครับผมมันคือบทเสือกันไปคูณ50ได้เพียง มา ช็อตนี้ยังไง อย่าออกข้างนอกเขาอย่าออกนอกกลัวแล้วกันว่าแล้ว มายิ่งแจงตีมือโกเลยล่ะครับผม รับได้อุ้ยคูณ12บ่ได้นะครับผม ออก พอมันหันลูกศรมันเด้งออกไปแล้วนะครับผม ลูกบอลเขาหามือโกผมว่า เนียนเลยครับผม เสียบทันนะครับ โอ้โหออกอีกแล้ว ออกเปล่า อุ้ยเดี๋ยวคูณ2สวยนะครับผม40 บาทนะครับผมโอเคมายังไงดอกนี้อย่าหลับเด้อมือโกดอ่ะขอนะไม่เนี่ย โชว์พาวหน่อยโอ้โหมึงเสียหลับไปทำไมล่ะ คูณ15คูณไปเลยนะครับ คูณ 1.5 30 บาทนะครับผมก็โอเคนะ โอ้โหออกนอกโก บ่ออกนอกกับขำค้านล่ะครับผมนะ หลับท่านบอกโอ้ยหลับท่านเฉย หลับ คูณ 1.5 นะครับผมโอ้โห นะ โอ้โห โดนได้ไหมล่ะ ออกกินแล้วนะครับผม ดูกันรู้เลยนะครับพี่น้องอุ้ยได้อยู่คูณ2เอ้ย40 บาทนะครับผมแก้วนะครับพี่น้อง เป็น50อุ้ยคูณ5เยสสวยนะครับผมมาดิโอ้โห250 บาทนะครับผม แก้วนะครับพี่น้องนะ โอ้ยมาเบ็ด20 บาทที่เก่าละพี่น้องนี่ครับผม ไม่เดียวพ่อ คูณ 1.5 นะครับผม 0.25 นั่นเองนะครับ25 บาท เดี๋ยวมุมนี่แบบยาวๆเลย ยังไงมือโกมันก็ต้องแบบ นี่แหละวะนะครับ ยังไงมือโกมันก็ต้องลบบ้างแหละมันไปรับตลอดนะครับผม เมื่อโกนมารับตลอดแล้ว มา ว่าจะได้แบบคูณหาซิมไปแหละพี่น้องนะครับ แต่มันบ่ได้นะ โอ้โหออกเป็นหาทิปกู ออกวะ โอ้โหมันเสียบหางแต่คูณ15กูตีออกแม่มันเลยนะครับ อุ้ยจะ คูณ 1.25 62 บาทนะครับผมโอเค รับเบายังไงดอกนี้สวยๆปะ ยังไงสวยๆคูณ12บ่เข่านะครับผม มากับแมงมือโกยแหละพี่น้องนะครับ เบน20เอาขังมือโกยแล้วมะ หากินไกลๆมันนี่แหละ ไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับเก็บไปเรื่อยๆนะ นั่นก็แล้วแต่ดวงเขาแล้วล่ะนะครับ ออกมาดอกเนี่ย คูณ3สวยนะครับผมมาดิ150 บาทนะครับโอเคนะ โอ้ยน่าจะออกนะไม่นี่มีสิทธิ์นะครับผม อุ้ยคูณ2แก้วนะครับผม100 บาทนะครับผมโอเคนะ อย่าเด้ออย่าเด้อมึงอย่าเสียบเด้อ อย่าเสียบเด้อกูบอกว่าอย่าเสียบห่วย อุ้ยคูณ12โอ้โหได้ยากมากเลยครับคูณตัวนี้นะ มีแต่ขามคาดเหรอครับผม โอ้โห มาพี่น้องนะครับผมเมื่อกี้คุณเบ็ด101บ่เขานะครับผม โดนไปนะครับทุกคนนะ มาพอแล้วครับทุกคนนะก็พอแค่นี้เลยนะครับผม โดนเซฟนะครับผมโอเคนะครับผมเลยพี่หนาเข้ามาเจอใหม่กันแล้วกันนะครับสำหรับเกมนักเตะแข้งทองนะครับผมหากใครนะครับที่ชอบ EP นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามกด Subscribe ให้ผมนำกันแล้วกันนะครับทุกคนนะเลยพี่หนาเข้ามาเจอใหม่กันแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายนะครับผม